สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะสวัสัดีครับ
ปลานิลหอมพี่สวัสดีคร บปลานิลหอมจ้านี่จ้า
มารีวิวปลานิลหอมโคราชเมืองโคราชนะคะ
จ้าสุกโคราชจ้าเหมือนเดิมจ้า
ทุกคนก็อยู่ตรงจุดนี้นะคะ ริมคลองนะคะอยู่ฝั่งนี้นะคะ
จ้า อยู่ตรงนี้เลยจ้าปลานิลหอมจ้า
น้องกำลังทอดเลยวันนี้มายังเยอะอยู่เลยนะวันนี้เนาะ
จ้า จ้า
ตั้งแต่เช้าอยู่นะคะ ทุกคนปลานิลหอม
จ้ายังเช้าอยู่จ้าไม่เกิน4 โมงเช้าหมดจ้า จ้า ทอดสดๆเลยจ้า
ปลานิลหอมนะคะทอดอยู่ตรงจุดนี้นะทุกคน
จ้าปลานิลหอมจ้า
ค่ะ ปลานิลหอม ได้กินอาทิตย์หนึ่งนะคะขาย อาทิตย์
อามวย
เดียวนะคะ ทุกคนอยู่ตรงตลาดกรีนมอนะคะ ริมคลองออกมาตรงฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีปลานิลหอมนะคะคัดปลานิลไซส์เกตเลยนะคะทำนะคะ ทุกคน น้องเขาจะทอดด้วยน้ำมันใหม่เลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ อันนี้ก็จะมีไซส์ใหญ่ ๆ เลยสวัสดีค่ะเจ๊สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มีไซส์ตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
มีไซส์ตั้งแต่เริ่มต้นที่120 บาทขึ้นไปจ้ะ
วันนี้นะ
ค่ะ120 130 140 150จ้ะแล้วแต่ไซส์ค่ะ
แล้วแต่ไซส์ใช่ไหมคะ
แล้วแต่ไซส์เลย
แล้วแต่ไซส์นี่นะคะ ทุกคนทอดปลานิลหอม วันนี้มีเครื่องเคียงกับขมิ้นขาว ขมิ้นขาวนะคะ ทุกคน ขายอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ตลาดกรีนมอริมคลองนะคะ แวะมาได้นะคะ อาทิตย์ ปลานิลหอมใช้เวลาทำ1 อาทิตย์นะคะ มันเป็นปลา สูตรโคราชนะคะ หมักข้าวคั่ว
จ้าสูตรโคราชจ้า
นะคะทุกคนสูตรโคราชนะคะ
จ้า
ก็ไม่ใช่ปลาร้านะคะ มันเป็นปลานิลหอมนะคะ
จ้าเป็นปลานิลหอมจ้า
ทุกคนนะคะหอม
ของแท้ของแท้
ของแท้นะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่จับก่อน
จ้าของแท้ของแท้ จ้า ของแท้ของแท้
ของแท้นะคะ ทุกคนปลานิลหอมตลาดกรีนมอค่ะ
จ้า จ้าปลานิลหอมจ้าร้อนๆจ้าเพิ่งลงเลยจ้า
นี่นะคะทุกคนทอดใหม่ๆเลย
ของแท้ของแท้ปลานิลหอมจ้ามี120 บาทครับ130 140 150 160ครับตามไปครับ นี่ครับ120ครับ
ค่ะ
ครับเนี่ยพูดทวนเลยครับ
อันนี้103
จ้ากินกับขมิ้นขาวครับเชิญจ้าปลานิลหอมจ้าร้อนๆจ้าลงมดลงมดจ้าแม่เดี๋ยวพี่เคยดูโอ้โอ้โอ้มันดิ้นปลายังไม่ตาย
ตกได้ลูกตกได้เลย
เดี๋ยวไปเช็ดเอาผง จ้าพริกจ้า
ทอดปลานิลหอมแบบใจเย็นนะทุกคน
พริกไปพริกมามันจะหลุด
เดี๋ยวจะหลุดนะ
ถ้าพนิพภาพดั้งเดิมนะครับทอดปลาแบบต้องให้มันขยับก่อน ถ้าไม่นั้นไปแตะหลุด เอาขยับแล้ว
อ๋อวิธีทอดปลาต้องให้มันขยับก่อน
ใช่ต้องเอาน้ำมันดันอย่างเงี้ยดันถ้ามันขยับเราค่อยพลิก
อ๋อ
บางคนเนี่ยอย่างเงี้ยไม่หลุดเห็นไหม
ค่ะ ไม่หลุดนี้เอาไม่ได้
ไม่หลุดคือมันยังพลิกไม่ได้มันติด
การทอดปลานะคะ
เนี่ยมันติด
นี่คือ แล้วมันก็จะแตกใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าเราไป แซะมันก็หลุด
อืม
เราต้องไว้สักพักหนึ่งเนี่ยตรงนี้ขยับได้แล้ว ยังเหลือข้างตรงนู้นยังไม่สุก
ต้องรอนะคะอืม
เอ้ามาอีกแล้วนี่เขาขึ้นมาอีกแล้ว
<laughs>
เยติ๊ก
เจ้าถิ่นนะคะ
เยติ๊กเขามาหาแกอีกแล้ว
<laughs> เจ้าถิ่นมาเยี่ยมนะคะ
จ้า
ไปละ
คนเขาตื่นคน
อืม อ๋อเอาจำไว้นะคะทุกคนถ้าเราทอดปลาเราต้องให้มันอันนี้ก่อน
จ้า เนี่ย เห็นไหมมันไม่หลุดนี่ยังติดอยู่
นี่
เนี่ยตัวนี้ยังติดอยู่เนี่ยตัวเนี้ย งูอย่าไปอยู่ใกล้มันจะมันกัดเอาลูก เนี่ยเริ่มแล้วเริ่มหลุดแล้ว
ให้มัน อ๋อ
เนี่ยหลุดแล้วเห็นไหม
หลุดแล้วโอ
เนี่ยหลุดแล้วเราพลิกได้
้ ได้สูตรแล้วนะคะทุกคนเราพลิกได้นะ
น่าเห็นไหมไม่มันจะไม่ติดเนี่ยมันจะสวยงี้
อ่า อ๋อ มันก็จะสวยอย่างนี้เนาะ
เห็นไหม ถ้าเราไปแตะมันก็หลุดขาด
ขาด ติดกระทะ
แล้วใช่ติดกระทะขาดดูไม่สวย
ได้สูตรแล้วค่ะทุกคน
ใช่
สูตรการทอดแล้ว
จ้า
โอ้
นี่แหละสูตรมันจะค่อยๆ
เราต้องใส่น้ำมันให้มันท่วมปลาใช่ไหมเวลาทอดปลา
ต้องท่วมแล้วเวลาทอดต้องให้ไฟแรงๆ
อืม
ให้ไฟแรงๆแล้วเอาลงเลย
อืม
อย่าไปเปิดไฟอ่อนถ้าไฟอ่อนเนื้อมันไม่เซ็ตตัวมันจะเละ
อ๋อค่ะค่ะโอเคนะคะเปิดไฟแรง
จ้าต้องไฟแรงหน่อย
ต้องรอให้มันนี่ก่อน
เชิญครับเป็นปลานิลหอมครับ
ลวงนะทุกคนนี่นะคะ
ลูกน้องหายไปไหนจะติ๊ก
ลักษณะการทอดปลานะคะทุกคนก็เราก็ให้ดูแล้วนะคะทุกคนนี่หน้าตาปลาหมักใช้เวลา1
จ้า ลูกน้องหายไปไหนไม่บอกไม่กล่าวเลย
อาทิตย์นะทุกคน
ไม่บอกเลยว่าคนขายของ เชิญครับนี่ครับอาทิตย์ละครั้งครับผมเป็นปลานิลหอมสุดโคราชจ้ะ
ใช้หมัก อาทิตย์ละครั้งนะคะ สูตรโคราชอาทิตย์ละครั้งก่อนที่จะหมักปลาต้องมาเอาเลือดออกก่อน
เชิญครับ ใช่ต้องเอาเลือดออกก่อนครับ
ไปหาวิธีเอาเลือดออกเด้อแอดมินทำไม่เป็นไหน
จ้า
<laughs> หาเลือดออกนะคะสวยงามนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ
จ้าปลานิลหอมจ้า
ตลาดนัดกรีนมอนะคะทุกๆวันอาทิตย์นะคะ
จ้าร้อนๆเลยจ้า
ขายอาทิตย์วันเดียวนะคะ
วันอาทิตย์วันเดียวจ้า เช้าละ 150ตัวหมดไม่เกิน4 โมงเช้าครับปลานิลหอมครับ มีเจ้าเดียวในสุรินทร์พี่สุดก็โคราชพี่
สูตรโคราชนะคะ
ไม่เกิน 4 โมงเช้าพี่เชิญครับวิธีเลือกดูหลังหนาๆนะพี่นะเนี่ยอย่างเงี้ยครับเนื้อเยอะนี่แล้วงี้ครับ บางตัวใหญ่แต่ผอมครับ เนี่ยครับตัวนี้ผอมครับตัวนี้เนื้อเยอะเนื้อเยอะ มี120 130 140 150 160ครับ ครับผมนี่ครับ
แนะนำ
ครับผมเนี่ยครับอ้วนๆเลยครับ 130 บาทครับดูหลังมันนะครับ
เลือกปลา หลังหนาๆนะคะทุกคน อ่ะ
ไปเลือกปลาสดก็เลือกหลังนะพี่หนาๆอย่าไปเลือกตัวแบนใหญ่นะมันผอม
หลังหนาๆนะ โอเคนะคะ
ครับเราเลือกหลังมันพี่มันเนื้อเยอะๆ
เขาบอกสูตรด้วยนะทุกคนอ่ะ นี่คือ
ครับผมปลานิลหอมสูตรโคราชจะไม่เกิน4
ลักษณะปลานิลหอมสูตรโคราชนะคะ
โมงเช้าหมดพี่ ไม่เกิน4
มา
โมงเช้าหมดครับพี่ไม่เปรี้ยวไม่เค็มหอมอร่อยมีเจ้าเดียวในสุรินทร์เลยพี่
เป็นข้าวคั่วทุกคนข้าวคั่วนะคะ ที่แกจะไม่บอกสูตร
ปลานิลหอมพี่
นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้เกือบเสร็จ
จ้าปลานิลหอมพี่เนี่ยสวยๆพี่สวยๆเลย
เอาสัก8 นาทีแล้วกัน
จ้า
ปลาทอด
เนี่ยดูสวยๆเลยครับเนี่ย
นะคะสวยมาก
ปลานิลหอมครับ ร้อนๆเลยพี่ร้อนๆเลยพี่ จ้าสวยๆเลยจ้า
จะพอออกหรือยังคะเนี่ย
ครับเกือบสุกแล้วพี่
จะสุกแล้วใช่ไหม
ครับเกือบสุกแล้วครับ
เวลาทอดนี่แล้วเราค่อยหรี่ไฟใช่ไหมหรือการยังไง
เราแต่ถ้าเรายืนควบคุมเราไม่ต้องหลีก็ได้เราคอยหมุนเอาเพราะว่าบางที่ไฟมันแรงไม่เหมือนกัน
อืม อืม
ไฟมันออกแรงไม่เสมอเราก็คอยอาศัยหมุนเอาอย่างนี้เอา
อ๋อครับผม
ครับแล้วเราก็พลิกไปเรื่อยๆครับ
พลิกไปเรื่อยอ๋อ
เราต้องขยันพลิกถ้าไม่นั้นนะไหม้ข้างเดียว
อืมอืมอืม
ครับปลานิลหอมครับผม
เราจะทอดปลาส้มปลานิลเราดูนะทุกคนเราก็จะมีวิธีทอดกันนะคะ
จ้า น้ำมันร้อนจัดๆครับ
อืม อืม ให้น้ำมันร้อนจัดแล้วก็ทอดให้กลับ
จ้า
ให้รู้สึกว่ามันหลุดก่อนแล้วค่อยขยับนะคะทุกคน
จ้า เราค่อยพลิกครับ
อืม
ให้มันขยับตัว
อืม
เชิญครับปลานิลหอมพี่
หมายถึงว่าปลานิลของน้องเขาเป็นปลาหมักข้าวคั่ว
จ้าเป็นข้าวคั่วแต่ไม่ใช่ปลาร้า
พอดูถ้าทอดไม่เป็นไม่ใช่ปลาร้าโอ้
จ้าไม่ใช่ปลาร้าไม่ใช่ปลาส้มจ้ะ
อืมค่ะ
มีเจ้าเดียวในสุรินทร์ครับสูตรก็โคราชพี่ ครับหลายคนมาบอกว่าอีปลาร้าปลาร้าไม่ใช่นะครับพี่มันเป็นปลานิลหอมครับอันนี้สูตรดั้งเดิมที่บ้านผมโคราชครับผม
โอเค
ถ้าปลาร้าของสุรินทร์จะเค็มเนาะพี่เนาะ
อืมอืม
ครับผมอันนี้ของสูตรก็โคราชพี่
อืม เขาหน้าตาพ่อค้านะคะทุกคนเดี๋ยวรอน้องตักก่อนนะคะ
จ้า
เราก็จะ
โอเค
สุกแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ตักแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราตัก อืม แล้วนะคะสวยค่ะสวย
สวยไหมจ๊ะ
ทอดปลานิลหอมนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์นะคะรีวิวปลานิลหอมสูตรโคราชนะคะให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ
สวยไหมจ๊ะ จ้าปลานิลหอมจ้า
ก็
ขึ้นร้อนๆเลยจ้า
หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะ
จ้าใครเห็นก็แวะเข้ามาได้นะครับมีวันอาทิตย์ครับ
ถูกใจ ในเมนูนี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ตลาดกรีนมอลล์
ตลาดกินมอพี่ เดินเข้ามาข้างในเลยพี่
นะคะ
มาก็จะได้กินแล้วครับหอมๆจ้า เอาหอมๆเลยพี่ปลานิลหอมพี่เชิญเลยจ้า
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์ก็มารีวิวปลานิลหอมนะคะก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในเมนูนี้นะคะหากผิดพลาดประการใด
ปลานิลหอมพี่ร้อนๆเลยพี่ เชิญเลยครับพี่สุกแล้วโคราชจ้าเอาร้อนๆได้นะครับพี่นี่ร้อนๆได้ครับ
ต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
อันนี้หอมจ้าสวัสดีจ้าคุณพี่ทอดใหม่ๆเลยค่ะ
ลงใหม่ๆเลยครับ